คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับ หวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ อ่า เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบพระคุณมากสวัสดีครับมาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ กับสูตรที่เข้ากันนะครับ แล้วก็มาดูกันว่าในสูตรนี้มันเดินอย่างไรแล้วก็น่านำเอาไปใช้ไหมนะครับ จะได้นำเอาไปลุ้นกันต่อนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบงวดการคำนวณนะครับ ในสูตรนี้นะครับ ก็วิ่งร้อยบนสูตรที่หนึ่งนะครับก็อันนี้เข้าตั้งแต่ สิบหก สิงหาคม หกสาม นะครับ ก็สถิติทั้งหมด สิบ งวดการคำนวณโดยที่ไม่หลุดนะครับ เราเข้ามาดูกันต่อนะครับ มันเข้าตั้งแต่ สิบหก สิงหาคม หกสาม ใช่ไหมผมแสดงให้เห็นทั้ง สิบ งวดเลยนะครับ ว่ามั่นใจจะได้นำไปใช้หรือไม่เรามาดูกัน สิบหก สิงหาคม หกสาม ครับ ออก เก้าสี่ห้า แปดหนึ่งหนึ่งสอง ตัวละออก แปดแปด นะฮะสักครู่นะผมจะได้ไม่มึนในลายตาจนเกินไป โอเค เก้าสี่ห้า แปดหนึ่งหนึ่งสอง ตัวละแปดแปดนะครับอ่าเราคำนวณครับหลักแสนรางวัลที่หนึ่งครับบวกด้วยหลักสิบรางวัลที่หนึ่งบวกด้วยหลักสิบล่าง บวกด้วยหลักหน่วยอ่าหลักสิบของสามตัวหน้าที่หนึ่งครับบวกด้วยหลักสิบของสามตัวหน้าครั้งที่สองบวกด้วยหลักสิบของสามตัวหลังครั้งที่หนึ่งบวกด้วยหลักหน่วยของสามตัวหลังครั้งที่สองซึ่งนำมาคูณด้วยสองนะครับก็เป็นเก้าบวกหนึ่งบวกแปดบวกด้วยสอง หนึ่งคูณสองได้สองบวกด้วยหนึ่งบวกด้วยหกครับบวกด้วยสาม สอง หกบวกรวมกันครับได้เท่ากับสามสิบสาม สามสามบวกหกคงที่ครับสามสามบวกหกเป็นสามสิบเก้าใส่เก้า นะครับเก้าบวกแปดครับ เก้าบวกแปดเก้าบวกแปดก็เป็น อ่าเก้าคูณแปดเก้าแปดเจ็ดสิบสองนะครับใส่สอง สองบวกเจ็ดคงที่เป็น สองบวกเจ็ด แปดเป็นเก้าใส่เก้าครับ ได้รู้สึกจะได้ตัวเดิมนะได้เลขเก้า อ่ะได้ตัวเดิมครับตัวที่เหมือนกันก็ตัดออกหนึ่งตัวแค่นั้นเองนะครับ ต่อมาครับหนึ่งกันยายนครับ เอ่อเก้าเก้าเก้า เก้าเก้าเจ็ดสองตัวเราเก้าแปดนะครับหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งครับ มาในหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งครับแถมมาในหลักสิบด้วยนะครับ ต่อมาครับหนึ่งกันยายนครับเก้าเก้าเก้า เก้าเจ็ดสองตัวล่างเก้าแปดนะครับเมื่อนำมาคำนวณแล้ว ก็อันนี้ผลบวกกันครับผลบวกแต่ละตัวเก้าบวกเก้าบวกเก้าบวกสี่บวกด้วยสามบวกด้วยห้าบวกด้วยสี่ นะครับได้เท่ากับ สี่สิบสี่ สี่สิบสี่ สี่สิบสี่บวกหกคงที่ครับสี่สิบสี่บวกหก เป็นห้าสิบ ห้าสิบใส่ศูนย์ ศูนย์คูณแปดก็ได้ศูนย์นะครับ ศูนย์บวกเจ็ดได้เจ็ด นะครับใส่เจ็ด สิบหกกันยายนครับสิบหกกันยายนหกสามสองสี่สี่ศูนย์แปดสามสองห้าเจ็ดนะครับ เรามาดูสองบวกแปดบวกด้วยห้าบวกด้วยสี่บวกด้วยสองบวกด้วยห้า นะครับบวกด้วย หกนะครับบวกรวมกันได้เท่ากับ สามสิบสอง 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 สามสิบสองบวกด้วยหกคงที่ครับสามสองบวกหก สามสองบวกหกเป็นสามสิบแปดใส่แปด แปดคูณแปด แปด แปด หกสิบสี่ใส่สี่ สี่บวกเจ็ดก็เป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่ง โอเคหนึ่งตุลาคมครับออก แปดสามเจ็ด แปดเก้าสาม สองตัวล่างห้าเก้านะฮะ หลักร้อยรางวัลที่หนึ่งครับอันนี้ดูหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งเข้าเลขศูนย์นะดู ก็หลักร้อยรางวัลที่หนึ่งเลขแปดเข้ามาในหลักร้อยนะครับ ต่อมาครับหนึ่ง หนึ่งตุลาคมครับแปดบวกด้วยเก้าบวกด้วยห้าบวกด้วยห้า สอง สิบก็คือบวกด้วยศูนย์หรือสิบนั่นเองนะครับบวกด้วยเก้าบวกด้วยเก้าบวกด้วยศูนย์นะครับแล้วเท่ากับสี่สิบสี่ สี่สิบสี่บวกหกคงที่ครับสี่สิบสี่บวกหกเป็นห้าสิบใส่ศูนย์ ศูนย์คูณแปดได้ศูนย์นะครับศูนย์บวกเจ็ดได้เจ็ดครับ สิบหกตุลาคมครับออกสองแปดหกศูนย์ห้าหนึ่ง สองตัวล่างออกสามแปดนะฮะ สองบวกด้วยศูนย์บวกด้วยห้าบวกด้วยสามบวกด้วยแปดสองสิบหกบวกด้วยหกบวกด้วยแปดบวกด้วย ห้าสองสิบนะครับห้าสองสิบ บวกรวมกันได้เท่ากับยี่สิบแปด ยี่สิบแปดยี่สิบแปดบวกหกครับยี่สิบแปดบวกหก เป็น สามสิบสี่ใส่สี่ สี่คูณแปดแปดสี่สามสองใส่สอง สองบวกด้วยเจ็ดเป็นเก้า นะครับ ได้ในหลักร้อยครับสี่สองเก้านะครับ หนึ่งพฤศจิกายนหกสามครับออกห้าศูนย์หกสี่ศูนย์สี่สองตัวล่างออกสี่ศูนย์นะครับ ห้าอ่ะเราดูก่อนหลักร้อยเข้ามาเลขสี่ครับแถมมาในหลักหน่วยด้วยนะครับต่อมาครับห้าบวกด้วยศูนย์บวกด้วยสี่บวกด้วยสิบ บวกด้วยเก้าบวกด้วยสี่บวกด้วยสี่ นะครับได้เท่ากับสามบวกได้สามสิบครับสามสิบ สามสิบบวกหกเป็นสามสิบหกใส่หก หกคูณแปดหกแปดสี่สิบแปดใส่แปด แปดบวกเจ็ดคงที่ แปดบวกเจ็ดแปด เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบห้าก็ใส่ห้า นะครับในเด่นในหลักร้อยครับหกแปดห้านะครับ สิบหกพฤศจิกายนครับออกเก้าเจ็ดสองหกหนึ่งสองตัวล่างออกสี่หกนะครับเรามาดูกันนะครับ เลขหกมาในหลักร้อยครับแถมมาในหลักสิบด้วย สิบหกพฤศจิกายนครับเก้าเจ็ดสองหกหนึ่งสองตัวล่างออกสี่หกนะครับ เก้าบวกหกบวกด้วยสี่บวกด้วย หกสองสิบสองบวกด้วยสี่บวกด้วยศูนย์บวกด้วย ห้าสองสิบนะครับได้เท่ากับ ผลรวมได้เท่ากับสามสิบสาม สามสิบสามบวกหกคงที่เป็นสามสิบเก้าใส่เก้า เก้าคูณแปดเก้าแปดเจ็ดสิบสอง แปดเก้าเจ็ดสิบสองอ่าได้ใส่สอง สองบวกเจ็ดคงที่สองบวกเจ็ด เป็นเก้า ใส่เก้าครับ ตัวเลขที่มันสามารถตัดออกได้หนึ่งตัวนะครับ ก็เหลือ หลักร้อยครับเลขเก้ากับเลขสองเท่านั้นนะครับต่อมาครับ สิบธันวาคมครับสิบธันวาคมออกหนึ่งศูนย์ศูนย์ เก้าเก้าสี่สองตัวล่างแปดสี่ครับเลขเก้ามาตำแหน่งของหลักร้อยแล้วก็หลักสิบด้วย หนึ่งธันวาคมครับออกหนึ่งศูนย์ศูนย์ เก้าเก้าสี่สองตัวล่างออกแปดสี่ นะครับ หนึ่งบวกด้วย เก้าบวกด้วยแปดบวกด้วยเก้าสองสิบแปดบวกด้วยเจ็ด บวกด้วยแปดบวกด้วยสี่สองแปด บวกด้วยสี่สอง สี่สองแปดนะครับได้ผล การคำนวณผลรวมครับสี่สิบเจ็ด สี่สิบเจ็ดบวกหกครับสี่สิบเจ็ดบวกหก สี่สิบเจ็ด สี่แปด สี่เก้า ห้าสิบ ห้าเอ็ด ห้าสอง ห้าสิบสาม ได้ห้าสิบสามครับใส่สาม สามคูณแปด แปดสามได้ยี่สิบสี่อ่ะใส่สี่ นะครับสี่บวกเจ็ดคงที่เป็น สี่บวกเจ็ด สี่บวกเจ็ดก็เป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่งนะครับได้เด่นในหลักร้อยนะครับสามเอาวิ่งในหลักร้อยสาม สี่แล้วก็หนึ่งนะครับ ต่อมาครับสิบหกธันวาคมครับออกสองศูนย์หนึ่ง สามศูนย์สาม สองตัวล่างออกเจ็ดศูนย์นะครับ เลขสามใช่ปะเลขสามมาในหลักร้อยแถมมาในหลักหน่วยด้วยนะครับสิบหกธันวาคมครับสองศูนย์หนึ่ง สามศูนย์สาม สองตัวล่างเจ็ดศูนย์นะครับสองบวกด้วยศูนย์บวกด้วยเจ็ดบวกด้วยเจ็ด สอง สิบสี่ก็คือหรือบวกด้วยสี่นะครับบวกด้วยแปดบวกด้วยเจ็ดนะครับแล้วก็บวกด้วยเจ็ด สอง สิบสี่หรืออาจจะบวกด้วยสี่นะครับของผมได้ผลการคำนวณสามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดบวกหกครับสามสิบเอ็ดบวกหกเป็นสามสิบเจ็ดครับใส่เจ็ด เจ็ดคูณแปดครับเจ็ด แปด ห้าสิบหกใส่หก หกบวกเจ็ดครับหกบวกเจ็ดเป็นสิบสามใส่สาม นะครับได้หลักร้อยครับเจ็ด หกแล้วก็สามนะครับสามสิบธันวาคมครับออกแปดศูนย์สาม หกสองแปด สองตัวล่างหนึ่งเก้าครับเลข หกมาตำแหน่งของ หลักร้อยรางวัลที่หนึ่งครับ ต่อมาครับเลขสามสิบธันวาคมครับเลข แปดบวกด้วยสองบวกด้วยหนึ่งบวกด้วย สาม สอง หก บวกด้วยศูนย์บวกด้วยสองบวกด้วย หนึ่งคูณสองก็ได้สองนะครับได้ผลรวมการคำนวณครับผลบวกได้ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกหกครับยี่สิบเอ็ดบวกหกเป็นยี่สิบเจ็ดใส่เจ็ด เจ็ดคูณแปด เจ็ด แปด ห้าสิบหกใส่หก หก บวกเจ็ดครับหกบวกเจ็ด หกบวกเจ็ดก็เป็น หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสาม สิบสามก็ใส่สามเนาะ อ่ะโอเคได้ผลการคำนวณเจ็ด หก สามเรามาดู ในงวดถัดมาออกอะไร ใส่เลข เมื่อกี้หลักร้อยเจ็ด หก สามใช่ไหมอ่ะ สิบเจ็ดมกราคมครับออกสาม แปด สี่ สาม เก้า ห้า สองตัวล่างหนึ่ง เก้านะครับเลขสาม เลขสามเมื่อกี้คำนวณ เจ็ด หก สามใช่ไหมของสิบเจ็ดอ๋อของสามสิบ อ่าเจ็ด หก สามนะครับก็เลขสามมาตำแหน่งของหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งครับต่อมาครับสิบเจ็ดมกราคมหกสี่ ออกสาม แปด สี่ สาม เก้า ห้า สองตัวล่างหนึ่ง หนึ่ง ห้านะครับ สามบวกด้วยเก้า บวกด้วยหนึ่งบวกด้วยห้า สอง สิบบวกด้วยหก บวกด้วยเจ็ดนะครับบวกด้วยหก สอง สิบสองนะครับเราคำนวณไปพร้อมๆกันนะครับ สักครู่ครับอ่ะ สาม บวกด้วย สามบวกด้วย สามบวกด้วยเก้านะครับ บวกด้วย หนึ่ง บวกด้วย ห้าสองห้าสองสิบห้าสองสิบถูกต้องไหมสิบบวกด้วยศูนย์เฉยๆก็ได้ศูนย์ บวกด้วยหก บวกด้วย เจ็ด บวกด้วย หกสองสิบสองก็คือบวกได้สองเท่ากับยี่สิบแปด ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดบวกหกครับยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสามสามสี่สามสิบสี่ สามสิบสี่แล้วก็ใส่สี่ตรงนี้เห็นไหมครับเราจะเอาค่าท้ายวางสี่ สี่แปดสี่อ่ะแปดสี่สามสองเปล่า อ่ะ แปดคูณสี่เท่ากับสามสิบสองนะครับก็ใส่เลขสอง นะครับพยายามไปช้าๆนะครับจะได้ฝึกคำนวณไปพร้อมๆกัน อ่ะสองบวกเจ็ดนะครับเจ็ดแปดเก้าได้เก้านะครับได้เด่นหลักร้อยคือได้วิ่งในหลักร้อยคือเลขสี่เลขสองเลขเก้านะครับเราเข้ามาดู นะครับอันนี้ก็เป็นสถิติของวิ่งร้อยบน สักครู่นะครับ นะครับสามตัวนะครับ สักครู่นะสักครู่นะ อ่ะนี่นะครับวิ่งร้อยบนนะครับสูตรที่หนึ่งสามตัว นะครับเข้าตั้งแต่สิบหกสิงหาคมหกสามนะครับสถิติก็สิบงวดการคำนวณนะครับโดยที่ไม่หลุดเลย นะครับก็ลองเลือกนำไปใช้ดูนะครับ ก็ลองกดดูวนไปมาหรือว่าทดสอบลองคำนวณดูก็ได้นะครับ ก็ตรงส่วนนี้ก็ ถ้ากดติดตามแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับแชร์ลง Facebook แชร์ลงในไลน์ได้นะครับ ก็ สามารถแชร์แก่คนที่รักตัวเลขเหมือนกันได้นะครับขอให้เงินทองไหลมาเทมาทุกท่านครับ แล้วก็นำไปประกบเลขนะครับกับตัวเลขที่ เราคาดหวังไว้คือโดยสถิติมันก็เป็นสถิติของการคำนวณนะเนาะ โอเค นะครับดูก่อนไว้ก่อนกับสุดหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านครับสวัสดีครับ